To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
ท่อนแรกมันเพราะท่อนหลังไว้ก่อน
ซุ่มโจมตี
ร้องของแคสด้วยน้อง มีโอกาสเราสัก ตาลงสักครั้งกับเธอก็เป็นเมื่อ ต้องไม่รู้จักกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว่าที่ทิ้งไม่บอกคืออะไร ที่ฉันไม่เคยต้องการ อยากให้เธอได้พบกับฉัน
ซุ่มโจมตี เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันซะจริง
Dragon and Slayer have appeared.
ข้าดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลว
Has been defeated.
เฮ้ยรุ่นใหญ่ว่ะเฮ้ย เราได้รุ่นใหญ่มาแล้วน้องสบายเงี้ยดู รอมาเดี๋ยวกูใส่ให้ดาบน้ำลั่นๆเหี้ยมันอยู่บัว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวกูปิดเพื่อนกันแป๊บนึงเพื่อนกูโดนหนักกว่า
แพ้หรือชนะข้าจับตาดูเจ้าอยู่
เหี้ยสองไม่ทัน
An enemy has been defeated. แข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
เอาดี
An enemy has
เชี่ยมันรอดการจับกลุ่มไปได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาดี
Nice assisting.
An enemy has been defeated. เด็ดขาด An ally has been defeated.
โอ้โหสองไม่ทัน เหี้ยสองมาไม่ทัน yes ครบ
Defeated.
เธอทำไปสิ่งดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ที่ สิ่งที่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Destroyed. Your team has destroyed a tower.
ปิดหายวิลล่าปิดว่ะ ไปดูหน่อยไหม
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
โอ้โห กูกำลังจะชมว่ารอด
Has been defeated.
ไปกลาง
Nice assist. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยเชี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่งไม่ทันมาโทษว่ะเชี่ย โอ้โหเหี้ยสองไม่ทันยัดคก เราทางกูดิ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
หลบซ่อน ข้าไม่มี
ถึงเกือบโดนนี่เหี้ยแม่งไอคิว <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งหิวจัด เหี้ยหิวข้าวเช้า
ราบรื่น
จะรั่ว
You have defeated an
เหี้ยแม่งหิวปลาตั้งโกไอ้เหี้ยซื้อโจ๊กให้มันแดกหน่อยนะน้อง
Ultimate. Onslaught. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตอนนี้ล่ะ
Nice assisting. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยจะตายโอ้โหแม่ง
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
มึงจะเล่น2-3 2-4เลยมึงจะโหดไปโพดเพื่อน
Shut down.
You have defeated an enemy.
เคียวิล่ามา ติดคุก อุ้ยเฮียช่วยไม่ทันเย็ดคุก
Ally has been defeated.
อู้โทษว่ะ ช่วยไม่ทัน
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่า
รวมตัว
ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
You have defeated an enemy.
ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
อันติไม่ทันว่ะเชี่ย กูพลาด
Your team has destroyed a tower.
Dragon has been defeated.
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
Enemy onslaught.
เราได้ไหม
ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้ แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทาง
Dark Slayer has been defeated.
ตัวที่ข้าเคยเจอน่ากลัวกว่านี้เยอะ มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
An enemy has been defeated.
อืมเชี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ข้าดื่มเพื่อจะข้าจับตาดูเจ้าอยู่
Shut down.
เฮียแม่งยืน
An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has
เหี้ยวิกเตอร์มันว่ะเฮ้ย โอ้โหแม่งโคตรมันวิกเตอร์ เหี้ยตัวทีเด็ดว่ะ เชี่ยโคตร โคตรระเบิดภูเขาเผากระท่อม
มันหาไรเอาคิวกูไปแดก
<laughs> ก็นี่แหละความมันของกูเนาะไอ้เหี้ย ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเหี้ยโคตรเดือด ไอ้เหี้ยกู save ชีวิตมึงหลายเทื่อด้วยน้องไอ้เหี้ย บางทีกูก็ไม่ได้ล้านหรอกไม่ได้ตั้งใจเหี้ยมัน damage มึงไม่พอเองอะน้องถ้า damage มึงแรงพอแล้วเว้ยมันก็จบไปแล้วเว้ยมันกูคงไม่ได้ล้านหรอก damage มึงไม่พอเว้ย